รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการองค์เทพมหาเทวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11 โมงตรงนะครับทางช่องมูเตรู 106 นะครับพบกับอาจารย์เอมี่เทพนิมิตนะครับทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันนี้อาจารย์เอมี่ก็มาพูดเล่าเรื่องต่อจากที่เราเบรกคราวที่แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านได้แต่งงานเสกสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงองค์พ่อพระขันธยกุมาร ว่าท่านได้เสกสมรสเมื่อไหร่ยังไงนะฮะ ด้วยความน้อยอกน้อยใจเพราะพระขันธกุมารเนี่ยคือท่านผู้ชมต้องคิดอย่างหนึ่งนะคะ พระขันธยกุมารเนี่ยเดิมทีเนี่ยท่านอยู่ในตำแหน่งดวงดาวของคนวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยจะต้องบูชาองค์พระขันธยกุมารด้วยความที่คนวันอังคารใจร้อนไงขี้น้อยใจ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงหาทางออกยังไงมีความเด็ดเดี่ยวเพราะว่าคนวันอังคารเนี่ยเป็นดาวนักรบต้องเด็ดเดี่ยวไม่ต้องการที่จะง้อใคร เมื่อพระองค์ท่านหนีไปถือศีลที่ถ้ำบาตูเคฟ นะฮะ แล้วก็องค์พระศิวะกับองค์พระแม่ปรวตีหรือพระแม่อุมาเทวีเนี่ยท่าน ได้เรียกว่าคิดถึงลูกรักลูกเท่ากันแหละพ่อแม่รักลูกเหมือนกันนะองค์พระพิฆเนศก็แต่งงานไปแล้วอะเราก็อยากให้ลูกของเราอีกคนนึงเนี่ยได้แต่งงานเหมือนกันด้วยนะคะ องค์พระศิวะองค์พระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยท่านได้ไปหาองค์อมรินทราเทวาธิราชหรือองค์พระอินทร์นั่นเอง องค์พระอินทร์เนี่ยท่านมีลูกสาวค่ะ นะคะที่ชื่อว่านางเดวาสนาหรือนางเดวาสนานะคะนะครับในตามตำราปุราณะนะคะ คือท่านก็เรียกว่า ไปขอไปท้าบทามสู่ขอพระอินทร์ว่าขอลูกสาวนะขอพระนางเทวสนาเนี่ยเดวาสนาเนี่ยให้มาเสกสมรสกับลูกของพระองค์ นะคะ และในขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้น้อยหน้า ไปกว่าองค์พระพิฆเนศที่มีพระนางสิทธิและพระนางพุทธิ องค์พระศิวะมหาเทพและองค์พระมหาอุมาเทวีเนี่ยท่านก็ได้ลงไปใต้บาดาลนะคะ ลงไปใต้บาดาลเพราะว่าท่านเล็งเห็นด้วยฌานสมาบัติแล้วว่าเพราะว่าองค์พระพิฆเนศท่านมีองค์ที่เรียกว่าเหนือฟ้าแล้วก็ธรณีก็พระนางสิทธิและพุทธิแล้วต้องให้ลูกอีกคนหนึ่งได้ไม่เท่าเรียกว่าไม่แพ้กันนะคะอันหนึ่งก็อยู่บนสวรรค์อีกหนึ่งอีกอันหนึ่งก็อยู่ที่บาดาลอีกคนหนึ่งอ่ะอีกองค์หนึ่งอ่ะต้องเรียกว่า คือแบบว่ามันเป็นพลังที่ท่านผู้ชมสังเกตไหมท่านศาสตร์ฮินดูจะไม่ต่างกับศาสตร์อื่นคือจะมีพลังของเบื้องบนแล้วก็เบื้องล่างนะคะมีมืดมีสว่างมีขาวก็ต้องมีดำมีชายก็ต้องมีหญิง ท่านก็เลยลงไปใต้บาดาลนะคะไปขอองค์พญานาคราช พญานาคราชเนี่ยที่ตามตราปุรณะเนี่ยท่านมีลูกสาวเยอะ แต่ลูกสาวองค์ที่เป็นคู่บุญของพ่อพระขันธยกุมารเนี่ยชื่อว่านางวัลลีนะคะเป็นลูกสาวพญานาคราชคือถ้าใครเคยเห็นรูปองค์พระขันธยกุมารเนี่ยจะมีชายาคู่เหมือนองค์พระพิฆเนศเลยชายาคู่ของพระขันธกุมารเนี่ยถ้าเป็น ลูกสาวที่มาจากเมืองบาดาลนาคราชกายท่านจะเป็นสีเขียวแต่ว่าถ้าเป็น เรียกว่ากายปกตินี่แหละเหมือนกายเทวะลักษณะเหมือนพระแม่อุมาเทวีเนี่ยก็คือนางเทวสนาหรือเดวสนาที่เป็นลูกสาวของพระอินทร์นั่นเอง ไปทำการสู่ขอนะฮะไปทำการสู่ขอแล้วก็เรียกว่าให้พระนางทั้งสองพระองค์เนี่ย ไปสวดมนต์อ้อนวอนขอพรจากองค์พ่อพระขันธยกุมารแล้วก็ถวายตัวกับองค์พ่อพระขันธยกุมารคือด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่เรารู้นิสัยลูกไงจะโอโอเลยก็ไม่ได้นะคะเราก็เลยส่งผู้หญิงที่เป็นเทพนารีที่เป็นคู่บุญบารมีของเขาเนี่ยที่เขาทำบุญกันมาแต่ชาติปางก่อนเนี่ยให้มาเจอกัน พอองค์พ่อพระขันธยกุมารเนี่ยบำเพ็ญศีลแล้วออกจากศีล ปรากฏว่าได้เจอสองนางนี้พอดีก็เลยเรียกว่า ได้แต่งงานพร้อมกัน คือก็เรียกว่าเป็นชายาคู่บุญบารมีขององค์พระขันธยกุมารนั่นเองนะคะพ่อพระขันธยกุมารก็เลยมีชายาที่ชื่อว่านางเทวสนาแล้วก็นางวัลลีเปรียบเทียบกับองค์พระพิฆเนศนั่นก็คือ พระนางพุทธิและพระนางสิทธินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงอยากจะบอกว่าครอบครัวแห่งจักรวาลเนี่ย คุณผู้ชมต้องสังเกตนะคะว่าการที่เรามีอะไรเนี่ยเราจะไม่เอ็นซ้ายเราจะไม่เอ็นขวาทุกอย่างต้องสมดุลและต้องเดินสายกลางเดินตรงกลางถ้าเราเปรียบเทียบในอิงในเรื่องของพุทธศาสนาก็คือความตรงกลางของพุทธนั่นเองนะคะเดินสายกลางเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีความสมดุลทางด้านธรรมชาติดังนั้นสวรรค์ก็เลยเรียกว่าพระพิฆเนศพระขันธยกุมารก็มีชายาคู่บุญบารมีเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เรามาแจกแจงในเรื่อง อิทธิฤทธิ์ขององค์พระศิวะมหาเทพพระแม่อุมาเทวีดีกว่าว่าพระศิวะเนี่ยเวลาเราบูชาเนี่ยเราจะอันนี้อาจารย์เอมี่จะพูดโดยรวมก่อนนะฮะในวันนี้ว่าพระศิวะเนี่ย เหมาะกับคนวันไหนที่จะต้องบูชาพระศิวะเนี่ยเหมาะกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยบูชาองค์พระศิวะมหาเทพดีมากค่ะเวลาคนเกิดวันจันทร์ถ้าได้บูชากราบไหว้ท่านเนี่ยภาวนาท่านด้วยคำว่าโอมนมัสชิวายหริโอมนมัสชิวายขอพรท่านนะคะ เขาเชื่อว่าองค์พระศิวะจะพึงพอพระทัยและจะทำให้ เป็นเจ้าแห่งโยคะเนี่ย เรียกว่ากายนะคะตรงเนี้ยตรงจุดโยคะเนี่ยที่เวลาพราหมณ์เขานั่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะโล่งขึ้นมันจะดีกับสุขภาพเขาบอกกันมานะคะเป็นความเชื่อของตามตำราปุราณะแล้วก็องค์พระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ย การบูชาพระองค์ท่านเนี่ยก็ไม่ยากนะคะก็เรียกว่ามีหลายบทแต่โอมสักติโอมเนี่ยเป็นบทของอินเดียใต้นะคะถ้าเป็นของอินเดียเหนือก็คือโอมใจมาตาดีนะคะหรือจะเป็นบทที่สรรเสริญภาคอิทธิฤทธิ์ของพระแม่อุมาเทวีก็คือโอมชยันตีมังคลากาลีพระรันกาลีกปริณีตุลคาตัสมาสวทารณีสวทาสวหานะโมสุสเตนะคะคืออยากจะบอกว่าพระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยท่านมีหลายปางปางดุอย่างที่คนท็อปฮิตใครๆก็ต้องรู้จักคือเจ้าแม่มหากาลีเจ้าแม่กาลีนั่นเองหรือเจ้าแม่ทุรคานั่นเองเจ้าแม่กาลีเนี่ยเป็นภาคของพระแม่ที่เรียกว่ามาสู้รบกับอสูรที่ชื่อว่ามหิทธสูรนะคะตอนนั้นโลกกำลังวุ่นวายกับอสูรมหิทธสูรเนี่ยก็เลยเจอองค์พระแม่มหาอุมาเทวีภาคกาลีเนี่ยลงไปปราบทำให้มหิทธสูรเนี่ยพ่ายแพ้ พระแม่ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงแกร่งแปลว่าผู้หญิงที่มีชัยชนะนะคะเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวนะคะแล้วพระแม่ทุรคาเนี่ยเป็นพระแม่ที่เรียกว่าคำว่าทุรคาแปลว่าเข้าถึงได้ยาก พระแม่ทุรคาเนี่ยที่เขียนว่าพระแม่เป็นผู้หญิงที่ขี่สิงโตหรือว่า ขี่เสืออันนี้เดี๋ยวอาจารย์นิมิจะมาพูดในวิถีต่อไปอย่างละเอียดนะคะแล้ววันนี้เรามาพูดถึงรวมๆกับพระแม่ทุรคาเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของคนวันอังคารกับวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นการบูชาองค์พระแม่มหาอุมาเทวีเหมาะกับคนวันอังคารแล้วก็วันศุกร์พระศิวะวันจันทร์นะคะอันนี้ก็เรียกว่าใครได้บูชาเนี่ยก็ถือว่าดีแน่นอนนะคะแล้วพระพิฆเนศล่ะครับอาจารย์พระพิฆเนศล่ะคะอาจารย์พระพิฆเนศเหมาะคนวันไหนตามตำราปุราณะเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยก็เหมาะกับคนวันจันทร์ค่ะเพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะมีการบูชาทุกๆวันจันทร์นะคะในเทวาลัยของพราหมณ์นะคะพระพิฆเนศเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าการบูชาเนี่ยท่านก็เป็นปางมหาเทพเรียกว่าเป็นปางเรียกว่าสองกรนะคะไม่ได้ว่าเป็นปางที่ท่านเป็นสี่กรอยากให้เห็นถึงความที่เรียกว่าความเป็นธรรมดาสามัญของมนุษย์นะครับกับองค์เทพหล่อหลอมดวงใจด้วยกันนะคะองค์พระพิฆเนศเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าเวลาคุณเลือกพระพิฆเนศจะต้องมีงวงนะคะแล้วก็จับขนมโมทกะอันนี้จะดีมากๆค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยมีกินมีใช้อย่างไม่ขาดนะคะบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าอาจารย์คะจะเลือกพระพิฆเนศบูชาปางไหนดีอย่าลืมนะคะงวงจะต้องนะคะติดนะคะกับขนมตรงนี้นิดนึงนะคะ คือจะเป็นงวงที่จะต้องหันด้านซ้ายนะคะติดขนมนะคะไม่ว่าจะเป็นปางสองกรหรือสี่กรอันนี้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นพระพิฆเนศองค์กุมารพระพิฆเนศนะคะจะสังเกตว่าจะดูแบบว่าเป็นเด็กน่ารักนะคะเรียกว่าเป็นพระพิฆเนศกุมารนะคะเรียกว่าสวยงามมากเดี๋ยววันไหนอาจารย์จะเอาองค์พระพิฆเนศที่เป็นเบบี้พระพิฆเนศมาให้ทุกท่านดูค่ะแล้วเรียกว่าทุกท่านจะได้รู้ว่าพระพิฆเนศเนี่ยมีหลายปางนะคะแล้วปางแต่ละปางเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอาจารย์มีเยอะมากค่ะพระพิฆเนศที่บ้านเดี๋ยวค่อยๆเอามาให้ดูแต่อยากให้ทุกคนบูชาแล้วคุณจะรู้ว่าพระพิฆเนศเนี่ยคือให้จริงๆคือท่านเป็นเทพแห่งความสิทธิและก็พุทธิสำเร็จแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นองค์พ่อพระขันธยกุมารเนี่ย พระขันธยกุมารเนี่ยถ้าคุณสังเกตว่าเวลาอาจารย์บูชาเนี่ยจะมาคู่กันนะคะ เทวลักษณะเวลาการบูชาเทวรูปเนี่ยอย่างที่อาจารย์นิมิเคยบอกว่า พยายามหาองค์ให้ไซส์ให้ได้ไล่เลี่ยกันมันจะเกิดความสมดุลทางด้านพลังของเทวดาแล้วก็บ้านเรือนของเราองค์พระขันธยกุมารเนี่ยองค์นี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นปางที่เรียกว่าไม่ใช่ปางอิทธิฤทธิ์นะคะเป็นปางที่เรียกว่าให้พรนะคะปางประทานพรเหมือนองค์พระพิฆเนศนะคะขอพรท่านองค์นกยุงขององค์พระขันธยกุมารเนี่ยจริงๆเนี่ยเกิดมาจากอสูรนะ แล้วพระขันธยกุมารเนี่ยท่านไปปราบนะคะก็ชื่อว่านกยุงเนี่ยชื่อว่าปรวณีเทวีนะคะเป็นนกยุงที่เป็นคู่บุญบารมีขององค์พระขันธยกุมารแล้วพระขันธยกุมารเนี่ยจริงๆท่านมีงูด้วยนะงูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อสรพิษ นะคะงูเนี่ยตัวเล็กๆตรงนี้มีไหมเนาะเนี่ย งูจะติดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะเนี่ยงูตรงเนี้ย คือเรียกว่าพระขันธยกุมารเนี่ยท่านเป็นเจ้าแห่งอสรพิษนะคะเขาเชื่อกันว่า คนที่เป็นพรานป่าหรือว่าทำอาชีพเกี่ยวกับป่าไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่าจะทำให้ คุณเนี่ยรอดปลอดภัยจาก สรรพสัตว์ทั้งหลายพระขันธยกุมารจะมีสัญลักษณ์คือจะมีงูนะคะงูอยู่ตรงนี้นะคะงูแล้วก็องค์นกยูงนะคะจะเป็นสัตว์พาหนะขององค์พระขันธยกุมาร แล้วพระพิฆเนศล่ะคะอาจารย์ปกติพระพิฆเนศจะมีพาหนะค่ะแต่ว่าปางนี้เนี่ยเป็นของเก่าแก่นะคะเป็นศิลปะโบราณของอินเดียนะคะอาจารย์เอมี่ก็เลยเอามาโชว์ให้ทุกท่านได้ดูจริงๆแล้วพระพิฆเนศเนี่ยจะมีหนูที่ชื่อว่ามูสิกะนะคะมูสิกะเนี่ยก็เป็นอสูรเหมือนกัน มูสิกะเนี่ยจะเป็นอสูรที่พระพิฆเนศได้ปราบลงแล้วก็ให้พระพิฆเนศเนี่ยได้เป็นพาหนะถวายตัวเลยอ่ะพอแพ้ปุ๊บถวายตัวเองให้เป็น พาหนะขององค์พระพิฆเนศเลย คือแปลกไหมทุกท่านผู้ชมจะสังเกตไหมว่า ธรรมชาติเขาได้สรรสร้างว่าเนี่ยพระพิฆเนศท่านมีร่างที่ใหญ่ใช่ไหมทำไมจะต้องนะคะนั่งหนูในเรียกว่าเป็นสัตว์พาหนะที่มีเล็ก เขาเรียกว่าให้เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือสิ่งที่ใหญ่กับสิ่งที่เล็กมีความสำคัญเท่าๆกันนั่นเองนะฮะก็เลยเรียกว่าทำให้ของอินเดียเนี่ยบางคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมท่านองค์ใหญ่มากเลยนะทำไมท่านไม่ขี่พาหนะอย่างอื่นก็ได้ขี่ช้างขี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความสมดุลทางธรรมชาตินะคะที่ ตามตำราบูรณะได้สร้างไว้ถามว่าพระขันธยกุมารเนี่ยทำไมต้องเป็นนกยูงเพราะว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ของความเลือดร้อนอารมณ์ร้อนนกยูงเป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามนิ่มนวลและมันสามารถช่วยทำให้ท่านเนี่ยได้มีพลังอารมณ์โกรธลดลงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วของอันเนี้ย มีที่มาที่ไปอาจารย์คะ แล้วพระขันธยกุมารเนี่ย ท่านมีบทสวดไหมมีค่ะ โอมเวลเวลมุรุกาเทพเดนะมะ หรือโอมเวลเวลมุรคาเทวะนะมะนะคะถ้าเป็นคำไทยโอมเวลเวลมุรุกาเทวะนะมะนะคะเป็นบทบูชาตามทมิฬอินเดียขององค์พระขันธยกุมารนะคะแล้วก็ครอบครัวจักรวาลเช่นกัน องค์พระศิวะกับองค์พระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยท่านก็มียานพาหนะแยกเหมือนกันแต่ในที่นี้เนี่ยอาจารย์เอมมี่เนี่ยจะเน้นนะคะยานพาหนะขององค์พระศิวะนั่นก็คือโคนนทินะคะ โคนนทิเนี่ยจะเป็นยานพาหนะขององค์พระศิวะมหาเทพนะคะ องค์สิงวหานามหรือว่าองค์สิงโตเนี่ยจะเป็นสิงโตเนี่ยจะเป็นพาหนะของพระแม่อุมาเทวีนะคะแต่ในที่นี้เนี่ยคือวันนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่เปิดเรื่องครอบครัวแห่งจักรวาล ครอบครัวแห่งจักรวาลคือพระแม่อุมาเนี่ยได้เสกสมรสกับองค์พระศิวะใช่ไหมคะท่านจะนั่งกับ พระศิวะเสมอคือนั่งโคนนทินะคะโคนนทิเนี่ยคืออยากจะบอกว่าพระศิวะเนี่ยเหมาะคนหนึ่งคนปีวัวปีฉลูนั่นเองปีฉลูบูชาพระศิวะดีมากนะคะบูชาพระศิวะดีเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีพลังใจต่อไปเพราะว่าคนปีฉลูเนี่ยมักเป็นคนที่ค่อนข้าง โดนคนเอาเปรียบในชีวิตเยอะคนปีฉลูมักจะค่อนข้างต้องใช้แรงงานหนักเหนื่อยตามคัมภีร์ปุราณะเขาก็เลยเรียกว่าทำให้คนปีฉลูเนี่ยมีความสำคัญเขาก็เลยเอาสัญลักษณ์ว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์มีคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือนับถือมหาเทพมหาเทวีเนี่ยจะต้องห้ามทานเนื้อวัวนะฮะ ห้ามบริโภคห้ามทานเนื้อวัวห้ามฆ่าเนื้อวัวห้ามฆ่าวัวนั่นเองนะคะแล้วก็ องค์พระศิวะเนี่ยท่านก็จะประทานพรเขาเชื่อกันว่าองค์พระศิวะจะประทานพรให้คุณเนี่ยได้รับความสุขได้รับความเจริญได้รับความสำเร็จแล้วก็พระแม่อุมาท่านก็จะอำนวยพรอำนวยโชค ถ้าใครเนี่ยได้บูชาสองพระองค์นี้คู่กันเนี่ยเขาเชื่อว่าชีวิตรักนะฮะชีวิตรักเนี่ยของคุณเนี่ยจะดีมากแล้วก็ทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะทำให้ลูกหลานเชื่อฟังเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นใหญ่ไงพ่อแม่มีอำนาจลูกหลานจะต้องเกรงใจแล้วก็เกรงกลัวนะฮะคนอินเดียเนี่ยเขาสร้างสรรค์ไว้เยอะมากว่าองค์นี้ต้องไหว้ขอเรื่องอะไรองค์นี้ต้องไหว้ขอเรื่องอะไรเยอะมากค่ะแล้วก็องค์พระศิวะเนี่ยถ้าเขามีความเชื่อนะฮะท่านผู้ชมว่า ใครได้บูชาพระศิวะเป็นเวลา16จันทร์ทุกวันจันทร์เลยนะฮะ16จันทร์เป็นเวลา16จันทร์จะได้พรจากองค์พระศิวะที่ยิ่งใหญ่มากๆขอเรื่องอะไรก็ได้เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นการบูชาพระศิวะเนี่ยจำแนกเยอะมากแต่พื้นฐานเลยนะคะเขาก็จะบูชาด้วยการถวายผลไม้รากไม้หรือสวดมนต์บูชาถวายน้ำนมท่านแล้วก็เอาน้ำนมนั้นนะมาส่งเทวรูปนะคะเขาเชื่อว่า พระศิวะจะโปรดปรานพระศิวะจะให้พรกับคุณในทุกๆด้าน แล้วก็ที่สำคัญคุณจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่า คนอินเดียคุณสังเกตไหมชอบทานนมเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็เขาเชื่อว่านมเนี่ยเป็นน้ำมนต์ของพระเจ้านะฮะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงของพระเจ้าที่ประทานสู่มนุษยชาติดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาน้ำนมโคของโคนนทินะคะ หรือว่าเราได้บูชาเนี่ยแล้วมาดื่มกินหรือว่าเราไปซื้อนมแล้วก็มาดื่มกินเขาเชื่อว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยได้ประทานน้ำนมหรือว่าประทานอาหารชีวิตให้กับเราให้เรามีพลังในการดูแลชีวิตมากมายนะคะ แล้วก็เรียกว่าครอบครัวของเทพเจ้าเนี่ยไม่ได้จบลงแค่นี้นะ ที่คุณเห็นเนี่ย องค์พระแม่มหาอุมาเทวีกับองค์พระศิวะมหาเทพเนี่ยคู่นี้เนี่ย คือมีอยู่ชาติหนึ่งค่ะหลังจากที่สวรรค์เนี่ยเสร็จศึกมีความสุข happy ending พระพิฆเนศก็แต่งงานแล้วพระขันธยกุมารก็แต่งงานแล้ว พระศิวะกับพระแม่มหาอุมาเทวีเนี่ยได้เกิดการร่ายรำเดี๋ยวอาจารย์เอมี่จะหาปางร่ายรำมาให้ดูนะฮะใน รอบต่อไปคือเราจะพูดข้อนี้นิดนึงว่า พอร่ายรำแล้วก็เกิดมีความรู้สึกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยต่างหูของพระแม่อุมาเทวีเนี่ยต่างหูท่านหล่นลงมาพระศิวะท่านได้ใช้เท้าเหยียบแล้วก็คีบต่างหูมาคืนพระแม่พระแม่ก็เลยรู้สึกน้อยใจว่าทำไมท่านเอาของสูงของสตรีเนี่ยเป็นของเล่น ไม่ให้เกียรติสตรีเพศ คือสตรีเนี่ยจะต้องน้อยกว่าบุรุษเสมอหรอสตรีไม่ได้เป็นใหญ่เสมอหรอดังนั้นแล้วเนี่ยพระแม่ก็เลยนะคะลงจากสวรรค์ไปเกิดหนีลงไปเกิดในโลกมนุษย์นะคะอยู่ที่รัฐทมิฬนาฑูอินเดียใต้นะคะเมืองมัทุไรนะคะ พระนางไปอวตารลงมาชื่อว่าพระนางมินนัคสีนะคะทุกวันนี้มีนะคะวิหารมินนัคสีนะคะที่เมืองมัทุไรนะคะพระนางมินนัคสี นะคะไปจุติอยู่ที่เมืองนั้น ร้อนรนถึงองค์พระศิวะท่านก็เลยจะต้องลงไปโลกมนุษย์เหมือนกันแต่ท่านไม่ได้อวตารลงไปนะคะท่านลงไปด้วยตัวท่านเองนี่แหละ ท่านลงไป ทำท่าร่ายรำหรือที่เรียกว่าพระศิวะนาฏราชนั่นเองนะคะที่เมืองมัทุไรแล้วก็เมืองกาญจีปุรัมนะคะคือเรียกว่าพระศิวะท่านก็ไปทำท่าไล่ลำมันเลยเป็นจุดกำเนิดของการไล่ลำของไทยลาวของเขมรของอินโดทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเนี่ยได้ลอกเลียนท่าไล่ลำที่จากพระศิวะเนี่ยที่เขาแกะสลักเป็นหินแล้วก็วาดรูปเนี่ยที่วิหารเมืองกาญจีปุรัมนะคะแล้วก็วิหารที่เชนไนนะคะที่มัทุไร แล้วก็ปรากฏว่าพอท่านไปไล่ลำปุ๊บท่านก็ไปร่ายรำหาพระแม่มินนัคสีแล้วก็ท่านก็เกิดความรักต่อกันแล้วก็ท่านก็ขอโทษขอโพยกันก็ได้แต่งงานกลับมาก็เลยได้ชื่อปางใหม่ว่าพระสุนทรวเรศวรแล้วก็พระนางมีนัคสีเห็นไหมเทพเจ้าอวตารจำแรงออกมาเยอะมากแล้วพระสุนทรวเรศวรแล้วก็พระนางมีนัคสีเนี่ยเรียกว่าสองพระองค์นี้พอได้อวตารลงมาครั้งที่สองในโลกมนุษย์เนี่ย ท่านก็ได้ประทาน ผลไม้ เรียกว่าเราก็มีกินเยอะแยะมากนั่นคือมะม่วงค่ะ ท่านประทานผลไม้ของสวรรค์อยู่ที่วิหารเอกัมพเรศวรมีต้นมะม่วงเขาเชื่อว่ามะม่วงเป็นอาหารทิพย์ที่พระศิวะหรือพระนางมินาคสีเนี่ยได้ประทานมามะม่วงก็เลยเป็นผลไม้สัญลักษณ์ของสวรรค์อีกอย่างหนึ่งเป็นผลไม้ทิพย์มาว่างั้นเถอะเห็นไหมมีทั้งท่ารำมีทั้งอาหารการกินเขาก็เลยเชื่อกันว่าเทวดาเนี่ยได้ประทานทั้งอาหารการกินแล้วก็ประทานผลไม้มาให้มวลหมู่มนุษยชาติได้มากินมาใช้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ท่ารำอย่างบทท่ารำแม่แบบท่ารำอะไรของไทยเนี่ยเขาก็ไปลอกเลียนมาจากวิหารนะคะที่เมืองกาญจีปุรัมว่าไล่ลำเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นยังไงแล้วก็มาดัดแปลงเป็นท่ารำมาตรฐานของไทยนั่นเองนะคะคืออยากจะบอกว่ามันมีเยอะมากอย่าง รำแม่แบบของไทยอันหนึ่งที่เรียกว่าฉุยฉายพราหมณ์เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นพระพิฆเนศจำแรงนะคะเป็นการรำฉุยฉายพราหมณ์เพราะฉะนั้นแล้วของพวกนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าประวัติเทพเจ้าเนี่ยมีเยอะค่ะไม่มีประวัติไหนถูกไม่มีประวัติไหนผิดเพราะว่าศาสนาฮินดูเนี่ยมีอารยธรรมมามากกว่า 3,000 ปีนะคะเยอะมากเยอะกว่าพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีอินเดียตอนเหนืออินเดียตอนกลางอินเดียตอนใต้นะคะอินเดียไปทางปากีสถานอินเดียไปทางบังคลาเทศอินเดียทางศรีลังกามีเยอะมากค่ะ ในเรื่องประวัติเทพเจ้าทุกๆประวัติของพระองค์ท่านคือความสำเร็จคือตำนานศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประวัติของเทพเจ้าเนี่ยเยอะมากถ้าคุณได้ลองอ่านดูเนี่ยและลองได้ศึกษาดูคุณจะรู้ว่ามันมีเหตุมันมีผลมากกว่าความเชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์ นะคะแล้วก็บุญญาฤทธิ์แล้วก็ความเชื่อที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ นะคะ อยากให้อาจารย์เอมี่อยากให้ทุกคนเอาประวัตินะคะตำนานความเชื่อของเทพเจ้ามาเป็นแรงพลังใจชีวิตในการดำเนินชีวิตของทุกๆท่านแล้วทุกๆท่านจะรู้สึกว่าเทพเจ้าเนี่ย ก็อยู่กับเราเพราะท่านก็เรียกว่าทำตัวเหมือนปุถุชนเหมือนมนุษย์ทั่วไปให้กลมกลืนเข้ากับมนุษย์นั่นเองเทพเจ้าเนี่ยน่ารักค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์พระศิวะมหาเทพองค์พระศรีมหาอุมาเทวีองค์พระพิฆเนศวรองค์พระขันธยกุมารนะคะทุกๆพระนามเนี่ยคือความศักดิ์สิทธิ์อย่างองค์พระพิฆเนศโอมศรีคเนศายนมะนะคะอันนี้ก็คือเป็นอันนี้ใครๆก็รู้นะโอมศรีคเนศายนมะแต่ถ้าจะเป็นบทที่คนอินเดียท่องก็จะเป็นกจานานานัมภูตคณาทิเชวิตัมกพิทชัมพูพระสารภักชิตัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคนอินเดียเขาจะมีบทท่องขอพรเนี่ยองค์พระพิฆเนศก่อนแล้วก็จะเป็นองค์พระศิวะกุรุพรหมากุรุวิษณุกุรุเตโวมเหชวรากุรุประชาประพรหมาตรัสไมสีกุรุเวชวราคือมันเป็นคาถาบูชากุรุเทพไงกุรุพรหมาก็คือพระพรหมกุรุวิษณุคือพระวิษณุกุรุเตโวมเหสวราคือพระศิวะนะคะแล้วก็องค์พระแม่มหาอุมาเทวีอย่างที่อาจารย์เอมี่บอกก็คือโอมศักติโอมโอมเชยนตีมังคลากาลีพรันการีปรินิทุคาตังลาสวทลีนีสวทาสโมสเต เอาละนะคะวันนี้เรียกว่าตำนานครอบครัวจักรวาลวันนี้อาจารย์เอมี่ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะคะกับรายการองค์มหาเทพมหาเทวีทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11 โมงตรงวันนี้อาจารย์เอมี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ